สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเด้อ แม่หมอนเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวอีกเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาเด้อ
แกงปลา
จ้าเอ
ปลานิลอีกแล้ว
แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ หม้อฟดแล้วแม่หมอนใส่เครื่องปรุงอิหยังเรียบร้อยอยู่เด้นี่ เอาลงไปเลย ปลาสามตัว ซื้อมาแต่เมื่อวาน เมื่อคืนกิน เมื่อคืนเฮาเฮ็ดหยังกินก่อนเมื่อคืนนี่ กินปลาเลยเนาะเมื่อคืนนี่
ยำปลานิลเนาะ
ยำ เออ ต้มยำเนาะ ลืมใส่ชูรส พอ แกงปลาต้องใส่ชูรสนิดนึง น้ำปลา เอาผักนางตู่ลง ผักบัวลงพี่น้อง สัดเสร็จเวลาสุดท้ายกินได้ แล้วเรียบร้อย มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม แจ่วปลาแดกเหมือนเดิม หมากแตงกินครับ <laughs> มา มา มาแซ่บๆ นำแม่หมอนเด้อ สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ
ก่อนเลยเด้อ
มา มา บ่กินบ่
เราเล่นดาบนี่ชนะก่อน
เอา กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มีไผอยากข้าว เหมือนเดิม <laughs> แซ่บแซ่บ แกงปลาแม่หมอนแซ่บแซ่บ มาเด้อเพื่อนๆ น้องๆ ลูกหลานหมดทุกคนเด้อ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะ เข้ามา แม่หมอนก็ดีใจ ลูกหลานเขามาหาเนาะ ดนๆ เขามาเทื่อนึงก็ดีใจดีกว่าบ่มาหาเนาะ <laughs> ขอบใจหลายๆ เด้อ กินและบ่ ทั้งบ้านทั้งประเทศไทยลูกหลานทางไทยกินข้าวแล้วบ่ กินกับหยังน้อ ขอบใจ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแรกนำกันเด้อมื้อนี้ กินแกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม
แซ่บหน่อไม้ส้มแกงใส่ปลาก็แซ่บ แกงใส่ไก่ก็แซ่บแกงใส่หมูก็แซ่บหน่อไม้ส้ม
เอาถามอยู่แน่ คือผู้ดองจะกินอยู่บ่ <laughs>
บ่ได้ตำหุ่งก็ดองไว้หั่นแหละ สิเป็นหยังล่ะ บ่ได้ตำหุ่ง ตำยามใดก็ลืมใส่กูเถื่อ <laughs> กูไปหามาแต่ห้วยดองเมียน ดองน้ำปลาเมียน ตำบักหุ่งแต่มันบ่มีคนกินนำกับแม่มอนก็บ่อยากตำ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บ
ตำน้อยหนุ่งตำอะไร
กินหลายคนใครอยู่ ญาติกันยุบแซ่บกินสม มันกลางเด้อ จำตอนปลาแดกมันก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนัวนัว แก้วปลาแดก จ้ำแล้วก็จ้ำอีกเนาะ แซ่บ ยายยันปลาแดกนี่แหละ พ่อแม่เลี้ยงเข้ามาแต่น้อย คิดเห็นเมื่อแต่ตอนยังน้อยยังนั่นจะอยู่นำพ่อนำแม่ เพิ่นหาหยังให้กิน ป่นกะปูก็ใส่น้ำจงเล้ง ป่นเขียดก็ใส่น้ำจงเล้ง <laughs> ลูกหลาย <laughs> ย่านบ่อิ่มญาดกันจ้ำนะ แซ่บแซ่บ ไปน้องแม่หมอนหลายคนเด้ แม่เพิ่นได้ลูกถี่เนาะ กินหยังก็ญาดกันกิน ป่นปลาทูเนี่ยใส่น้ำหลายๆ ญาดกันกินตานะ แต่ยังน้อย ตาปลาทูนะ มักแท้ๆ แล้วแต่ยังน้อย <laughs> ตากู ตากู สิคิด ให้มันบอกแต่ยังน้อย
มันแซ่บเลย
มาเนี่ย ตากูเด้อ ตากูเด้อ ญาดกันกินเด้อแต่ยังน้อยเนาะ เด็กน้อยมักกินตาปลาตะกี้นะ บ่กินบ่
กินเลย
กินก็มาล่ะ
เบิ่งเด็กน้อยห้องจะมีห้องใช่ เป็นยังกินไหม
แกงปลานิล ปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม บ่กินบ่
กิน เรื่องของยังบ่ได้ สัญญาณกันเป็นตาสั่ง ขอสิพี่น้องพังอยู่บ่
ฝนตกอากาศบ่ดี สัญญาณบ่ดี
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อ หมู่เขาห้องเด้อ ใกล้ๆนั่นเลยเมื่อคืนนี้โทรศัพท์หนาเฮา
เมื่อคืนงูเห่าเขาหองเขาน้อยพี่น้องเอ้ย
ตั้งคอใกล้ๆกับหัวปะน้อยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาลุกท่าน
ปิดไฟ ปิดไฟนอนงูเขามันเรือเขาใส่แขงเขาตุ้ยเขาตุ้ยสิบไปตกใส่เท่าหน่อย เป่าบุญแต่บ่
นี่แต่บ่บุพลสตา
งูเห่าซ้ำ
ก็สิเห็นน่ะไปเห็นยอดอันไฟปักเสียบสีแดงๆอยู่พอดีเห็นหัวมันตั้งอยู่วางใกล้ปักเสียบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่น้อยก็ลุกผู้พีดมาแล้วพร้อมกันเลยท่วงพร้อมกันเลยก็บ่ตัวงูเห่าซะ
ห้องเลิกไปเจอมันจะตกใจเมื่อคืน
โยประมาณนั้น3 ทุ่มนี่แหละเนาะ
ฝนตกแล้วงูออก
แต่ก็บ่เคยเข้าห้องนอนจักเทื่อนะแต่กี้เห็นก็อยู่นอกพี่
บ่เคยมีเขาเพื่อนงูเขาเพื่อนก็ถูกโศก
เลขออกงูเห่าวันเลขงูวันนี้
ออกสมคำมือนี่แต่ว่าเลขออกเลขไอ้สัส
เอ้าถามมันประใบว่าเลขงูออก
ประจำบ้านนี่นะ
เอายานออกซ้ำอีกเลขลาวบ่มีฮะ
บ่มืออื่นพุ่น
นี่เละเอียด
เอิมนั่นบอกเออมืออื่นสุกเลยออกมันในเด็กเวียดมัน
เลขเวียนออกทุกมื้อเลขเวียนนะบุ้ยคันงูซับเมื่อคืนจะสิเป็นอะไร
ซับก็ตายนะงูซับ
ภาคกะลินนะ
งูเห่า
เจมเลยแหละ
เสียงฟู่ฟู่บ่น้อยถามว่าตัวเห็นหยังตัวอยู่อ่ะเบิ่งก็ตั้งสงบอยู่ใกล้ๆหน้าเลยใกล้ปลั๊กไฟ
กินยาก
เกิดมาบ่เคยเห็นแต่งูเข้าห้องนอนเอ้
เป็นงูหนาบานเห็นผ้าหนาเศร้าเห็นไหมโศกลาบ
โชคบ่งูเขา
อืม
เข้าห้องนอนพี่น้องเอ้ย
โศกลาบ
อันนี้มันจะเค็บไม่งอดของเราแบบ <laughs> เราไปอยู่
มื้อนั้นแบบงูยังตัวน้อยๆนี่แหละสันก้อยยาวๆ
งูสักพัดอะ
พวกมันกำลังสิเข้าบ่เลยเห็นก่อนงูกำลังสิเข้าห้องแล้วทางบ่ได้อย่าขาดอกเพอปีเกิดมาน้อยเมื่อคืนนี่ประจำเป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่หนีไปไสเพิ่นอยู่แต่ในทางหัวบ่น้อย
งูเสือกผัดแต่มันบ่เป็นผิดเป็นไพ่งูเสือกผัดอะงูเสือกคุ้ยเป็นยังงูเสือกคุ้ยงูเห่าอันตราย
ตัวนี้น้อยแต่ยาวๆเด้
อืมเอาคลิปนี้กับแม่มอนลาทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง